โทรศัพท์มือถือ ROG Phone 8 ยืนยันเปิดตัววันที่ 8 มกราคมมาพร้อมกับขุมพลัง Snapdragon 8 Gen 3 ให้แรมมา 24 กิกและกล้องหลังฉบับอัปเกรดใหม่ล่าสุดเลยครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ASUS ประกาศวันเปิดตัวนะครับ เป็นที่เรียบร้อยสำหรับโทรศัพท์มือถือสายเกมมิ่ง ROG Phone รุ่นใหม่ ว่าจะเปิดตัวในวันที่ 8 มกราคมปีหน้า ภายในงาน CES ที่จัดขึ้นในลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา ซึ่งคาดการณ์ว่าจะรวมถึงโทรศัพท์มือถือเกมมิ่งตัวอื่นด้วยอย่าง ROG Phone 8 นะครับ ขณะเดียวกันนะครับบัญชีเป็นทางการ ROG ในสื่อ Weibo ในประเทศจีนยังได้ยืนยันว่าการเปิดตัว ROG Phone 8 ในประเทศจีน จะเปิดตัววันที่ 16 มกราคมปีหน้า พร้อมกับปล่อยทีเซอร์สั้นๆไว้แบบให้เห็นคร่าวๆว่าประมาณไหนนะครับ ในส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัวเครื่องเนี่ยมีลักษณะบางลงนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้าแบบเจาะรู ฝังใต้หน้าจอนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือบัญชี ROG แบบ global นะครับบน X ก็ได้โชว์ในเรื่องของภาพ render บางส่วนของ ROG Phone 8 ด้วยเผยให้เห็นถึงเฟรมของตัวเครื่องแบนๆนะครับ และกล้องหลัง 3 ตัวบนรากฐานทรง 5 เหลี่ยม พร้อมกับเปิดกิจกรรม Bell Test นะครับ ถ่ายภาพนะครับของตัวโทรศัพท์มือถือ ROG Phone 8 เพื่อรุ้น ที่จะได้เครื่องในก่อนใคร จากแคมเปญล่าสุดจาก ASUS ซึ่งมั่นใจว่าตัว ROG Phone 8 ตัวเนี้ยจะมีความโดดเด่นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 3 ให้ RAM มา 24 กิกสูงสุด แล้วก็ระบบการชาร์จที่เร็ว 65 วัตต์ มาพร้อมกับระบบ Android 14 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดด้วย และรายละเอียดอื่นๆนั้นนะครับ ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งเสียงกระตุกกระตุกนิดหนึ่งนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้ สำหรับคลิปหน้าเป็นอะไรนะติดตามกันได้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย